กลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ ในฟางหนีแมวเที่ยวนะคะทุกคนวันนี้ฟางก็หนีเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟางจะไปที่อุทยานเขาแหลมหญ้าทริปนี้ฟางจะไปทั้งหมดก็คือไปจังหวัดระยอง จังหวัดจันทร์แล้วก็ตากทริปนี้ฟางจะแวะไปเที่ยวเกาะช้างเหมือนเดิมด้วยนะขากลับฟางจะกลับทางเส้นสระแก้วปราจีนบุรีแล้วก็เขาใหญ่นะคะทุกคนปะเราไปเริ่มที่อุทยานแรกที่อุทยานเขาแหลมหญ้ากันเลยค่ะทุกคนไปค่ะ ตอนนี้ฟางก็อยู่ที่อุทยานเขาชะเมานะคะทุกคนจุดหมายต่อไปของฟางก็คืออุทยานเขาแหลมหญ้านะคะ นี่ค่ะ ตาปั๊มอุทยานเขาชะเมานะคะ ที่ต่อไปคือเขาแหลมหญ้าไปค่ะเดินตามกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ฟางก็อยู่ที่อุทยานเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองแล้วนะคะทุกคนที่นี่คือคืนแรกของฟางนะนอนติดริมทะเลแบบนี้เลย ที่ฟางนอนตรงนี้เป็นที่ เอ สิบสอง นะคะ ด้านหลังฟางจะเป็นห้องน้ำข้างหน้าจะเป็นทะเลแล้วก็ที่ลานกลางเต็นท์คือแบบว่าวิวทะเลสวยมาก วันนี้จะบอกว่าฟางเหมาลาเลยค่ะทุกคนเพราะว่าไม่มีใครกางเต็นท์เลย เป็นทริปแรกที่ข้าวปุ้นจะได้เจอทะเลและเล่นน้ำทะเลนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าหาดอุทยานเขาแหลมหญ้านะคะทุกคนโอ้ทะเลสวยมาก ทุกคนเช้ามาฟางก็ต้องมาทำความสะอาดรถค่ะ คือใครที่มานอนพักที่อุทยานนี้กรุณาเก็บของให้ดีๆนะคะทุกคนจริงๆแล้วว่ารถฟางขึ้นไปจอดทางด้านบนตามที่เจ้าหน้าที่บอก เพราะว่าที่เนี่ยลิงดุมากนะคะ ทุกคนเนี่ยเช้ามาคือขวดเครื่องปรุงฟางเละไปหมดเนี่ยดูสิคะทุกคนมันเล่นรถฟางเละเลยอ่ะฟางต้องมาทำความสะอาดแต่เช้าเลยขนาดจอดตามจุดที่เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้ปลอดภัย ก็ยังไม่ปลอดภัยสำหรับลิงนี่นี่เลยค่ะ โอ้ยมาเล่นเละเลยอ่ะ ฟังแล้วมานั่งถูถูถูเพราะว่ามันเป็นพวกขวดซอสเครื่องปรุงฟาง ซึ่งมันแบบว่า มันเหนียวเหนอะหนะไปหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในอุทยานเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะคะทุกคน เมื่อคืนฟางนอนที่นี่นะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคนคือติดริมหาดแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าฟางมาช่วงเดือนกรกฎาคมฟางว่าอากาศมันร้อนนิดนึง แต่ว่าช่วงหน้าอื่นถ้ามาตอนที่ฝนตกฟางว่าบรรยากาศน่าจะดีมากเลยนะคะ คือใครที่อยากเล่นน้ำหน้าหาด ฟางแนะนำว่าไปเล่นตรงปลายๆมันจะอยู่ติดส่วนโรงแรมนะคะ ทุกคนข้างๆกับโรงแรม แต่ว่าเราสามารถลงเล่นหน้าหาดได้ อย่างที่ฟางนอนอ่ะ มันจะเป็นซุ้ม เอ สิบสอง เอ สิบสอง คือเดินถัดไปนิดนึงมันสามารถลงหน้าหาดได้เลย สามารถเล่นน้ำได้เลยนะคะ อยู่ฝั่งนี้คือแบบก็สวยแล้วอะทะเลคือแบบว่าสีฟ้าครามสวยมากเลยค่ะทุกคน ด้านหน้าของฟางทางด้านนู้นก็จะเป็นประภาคารเขาแหลมหญ้านะคะทุกคนตรงนู้น คือข้างหน้าเป็นแบบทิวเขาท้องทะเลอันกว้างเลยค่ะทุกคน ดีมากเลย อ่ะแบบนี้นะคะ ตอนนี้ฟางก็เดินมาที่ประภาคารเขาแหลมหญ้าแล้วนะคะทุกคน ด้านหลังฟางจะเป็นวิวทะเลหน้าหาดเขาแหลมหญ้านะคะทุกคน จุดหมายต่อไปของฟางก็คืออุทยานเขาสิบห้าชั้นนะคะทุกคน คืนนี้ฟางว่าฟางจะไปนอนที่อุทยานน้ำตกพลิ้วนะ ตอนนี้ฟางก็อยู่ที่อุทยานเขาสิบห้าชั้นนะคะทุกคน ด้านหลังฟางตรงนี้นี่ จะเป็นลานกลางเต็นท์ภายในอุทยานเขาสิบห้าชั้นนะคะทุกคน ลานกลางเต็นท์ที่นี่ค่อนข้างที่จะโปร่งนะคะ แต่โปร่งในที่นี้คือมันเป็นป่าเขียวๆโปร่งต้นไม้ใหญ่มีแต่ว่าร่มเงาเวลากางเต็นท์อาจจะน้อยนิดนึง แต่ว่าบรรยากาศที่นี่คือดีมากเลยคือแบบอากาศเย็นสบายเลยนะคะทุกคนระหว่างทางที่ฟางมาคือฝนตก อากาศกำลังดีเลยค่ะ นี้ผิดแผนไปหน่อยนะคะทุกคน ตอนแรกฟางตั้งใจที่จะมานอนที่อุทยานน้ำตกพลิ้วนะ แต่ว่าฟางมาถึงเวลาประมาณน่าจะใกล้ๆสี่โมงครึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งอุทยานน้ำตกพลิ้วได้ปิดไปแล้ว และเจ้าหน้าที่บอกว่าเราไม่สามารถ walk in เข้าไปกางเต็นท์ได้ต้องลงทะเบียนก่อน ก็คือว่าต้องมาภายในเวลาทำการก็คือแปดโมงถึงสี่โมงเย็น ฟางก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่าแถวนี้มีลานกางเต็นท์ไหนบ้าง เจ้าหน้าที่แนะนำมาที่อ่าอิงเขารีสอร์ท ซึ่งห่างจากน้ำตกพลิ้วมาประมาณแค่ประมาณ หนึ่งกิโล ฟางจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศก็ดีนะคะทุกคน และก็เจ้าของที่นี่คือดีมากเลยทุกคน ให้ฟางสามารถกางเต็นท์ได้บนศาลาด้วย เพราะว่าตอนที่ฟางมา มันเป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากเลยทุกคนที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาท คนที่พลาดนอนน้ำตกพลิ้วมานอนที่นี่ได้นะคะ บรรยากาศดีเช่นเดียวกันเลย ตอนนี้ฟางก็ถึงอุทยานน้ำตกพลิ้วแล้วนะคะทุกคน แผนเมื่อวานคือฟางจะนอนที่อุทยานน้ำตกพลิ้วแต่ว่ามาไม่ทันนะคะทุกคน ก็เลยไปนอนที่อิงเขา พี่มงคลน่ารักมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศที่พักก็ดีค่ากางเต็นท์ไม่แพงนะคะ ด้านหลังฟางตรงนี้ก็คือรัตนบุรีนะคะ รัตนบุรีตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงแรมที่พักแล้วก็มีส่วนของห้องจัดเลี้ยง ห้องคาราโอเกะแล้วก็เป็นแหล่งรวมของฝากนะคะ ก่อนขึ้นอุทยานน้ำตกพลิ้วนะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะทุกคน น้ำตกพลิ้วที่เนี่ยที่ฟางมาประมาณวันพุธก็ยังมีนักท่องเที่ยว เยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนมีรถบัสนักท่องเที่ยวเข้าไม่ขาดสายเลยค่ะ